สวัสดีค่ะทุกคนนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่แอนจะมาแจ้งนะคะ มาแจ้งกติกาในการที่อย่างที่แอนบอกไว้นะคะว่า แอนมีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปบังเอิญได้มาพอดีนะคะ แล้วก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้กับทุกคนที่ ติดตามแอนมาตลอดนะคะ ทุกคนมอบสิ่งดีๆ มอบคอมเมนต์ดีๆ มอบกำลังใจดีๆ มอบการสนับสนุนให้แอนในหลายๆช่องทางมาตลอด 2 ปีนะคะ แอนก็เลยคิดว่าปีนี้น่าจะมีอะไรที่จะมอบให้กับทุกคนบ้างนะคะ แล้วก็เลยบังเอิญที่จะไปได้สิ่งนี้มา ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราอยากจะให้ทุกคนนะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้ที่อย่างน้อยเป็นกำลังใจหนึ่งกำลังใจเล็กๆจากแอนนะคะ ที่มอบให้นะคะ โดยแอนก็ได้มาไม่มากเท่าไหร่นะคะ ก็แบ่งส่วนแรกเนี่ยแอนก็แบ่งเอาไว้ให้กับครอบครัวนะคะ ให้กับครอบครัวให้กับคนรอบข้าง ให้กับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งมาให้กับคนที่แอนรักอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือพวกคุณทุกคนนะคะ อาจจะไม่ครบทุกคนนะคะ ให้ทุกคนไม่ไหว แต่ว่าก็จะพยายามให้ได้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะมากได้นะคะ ก็แล้วก็เป็นการให้โดยที่แม้แต่ค่าส่งแอนก็ไม่คิดเลยนะคะ ถือว่าอยากจะให้จริงๆ ทีนี้เนี่ยในส่วนของคนที่ ถามเข้ามาทั้งใน LINE นะคะ ทั้งใน Direct IG ทั้งใน แฟนเพจนะคะของ Jetaime Tarot ว่า คุณแอนถ้าไม่ได้รับคัดเลือกแต่อยากได้มาอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะคะ ทีนี้ มันมีเหลืออยู่แหละ แต่มันไม่เยอะ ทีแรกแอนก็ว่าจะเก็บไว้นะคะ แต่ว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงลองดูก่อนนะคะ ถ้าหามาได้เพิ่มนะคะ ก็ จะให้บูชายังไงราคาเท่าไหร่หรืออะไรเดี๋ยวแอนขอไปคิดก่อนแล้วเดี๋ยวแอนจะแจ้งอีกทีนึงหลังจากวันที่แอนประกาศผู้โชคดี 20 ท่านนี้ก่อนเนาะไม่อยากให้ราคามันแพงเกินไปหรือค่าส่งจะอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวแอนจะแจ้งรายละเอียดทาง community ของ YouTube นะคะของFacebook IG อะไรก็ตามแต่นั่นแหละนะคะแต่เดี๋ยวจะแจ้งทุกคนให้ทราบอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวจะแจ้งทุกคนให้ทราบเอาเป็นว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้นนะคะเรากลับมาที่กติกาก่อนเนาะ ในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่ามันทั้งใกล้ปีใหม่ด้วยแล้วก็ครบ2ปีด้วยนะคะอยากจะตอบแทนที่ทุกคนเป็นพลังงานดีๆให้แอนเหมือนกันทีนี้กติกานะคะกติกาก็คือจะให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์แหละแต่ว่าจะไม่ได้เป็นคอมเมนต์ใน YouTube นะใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวแอนปิดคอมเมนต์เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะสับสนว่าตกลงให้ตอบที่ไหนนะคะ ทั้งใน IG ด้วยเดี๋ยวก็ปิดคอมเมนต์เหมือนกันเพราะว่าจะไปให้พวกคุณเนี่ยคอมเมนต์ตอบใน Facebook ที่เดียวนะคะในแฟนเพจที่เดียวทำไมถึงเป็น Facebook นะคะเพราะว่า 1 เวลาที่แอนคัดเลือกผู้โชคดีได้20 คนแล้วเนี่ยนะคะเวลาการแจ้งชื่อที่อยู่เนี่ยมันง่ายในการที่แอนจะตรวจสอบว่า แอคที่ตอบคอมเมนต์และแอนเลือกเนี่ยกับแอคที่ DM มาหาแอนที่จะแจ้งที่อยู่เนี่ยคือแอคเดียวกันจริงๆนะคะ 2 การที่จะให้คุณมาแจ้งที่อยู่เบอร์โทรอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นรายละเอียดส่วนตัวแบบนี้ โดยแบบพิมพ์ในคอมเมนต์หรืออะไรแบบนี้มันเป็นอันตรายกับตัวพวกคุณนะคะมิจฉาชีพมันเยอะมากเดี๋ยวนี้นะคะบางทีอาจจะทักไปแอบอ้างว่าเป็นแอนเรียกเก็บตังค์หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมันอันตรายกับพวกคุณเองเพราะฉะนั้นแอนก็ไม่อยากให้ข้อมูลพวกนี้มันไปเผยแพร่อะไรแบบนั้นถึงแบบจะรีบลบหรืออะไรมันอาจจะมีคนมาจ้องแคปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผล2ข้อหลักๆที่แอนให้ไปเล่นใน Facebook นะทีนี้ กติกาคืออะไรนะคะกติกาก็คือว่าแอนอยากให้คุณเนี่ยคอมเมนต์ตอบคำถามนะคะว่า ถ้าคุณได้ กำไลด้ายแดงนะคะไปเนี่ย คุณอยากจะขอพรเรื่องใดมากที่สุด นะคะไม่ว่าจะขอให้ตัวเองขอให้คนรอบข้างก็ได้เหมือนกันไม่จำกัดว่าแค่เรื่องของความรักนะมาเป็นเรื่องที่คุณต้องการมากที่สุดในตอนนี้ปรารถนาในใจนะคะแล้ว ความปรารถนาใด คำตอบใดที่แอนประทับใจอ่านและแอนชอบนะคะความจริงแอนก็อยากจะให้ทุกคนนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวแอนเลือกนะคะ สำหรับ 20 ท่านที่แอนอ่านแล้วแอนชอบนะคะแอนชอบแอนเอาใจช่วย คุณว่าอยากจะให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงมากๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะช่วยอธิษฐานด้วยอีกแรงแล้วก็จะส่งกำไลด้ายแดงเนี่ยไปให้นะคะเพราะฉะนั้นมาร่วมสนุกกันได้นะคะมาร่วมสนุกกันได้โดยแอนจะเปิดให้พวกคุณคอมเมนต์นะคะตอบคำถามใน Facebook โดยที่แอนจะเดี๋ยวแอนแปะ ลิงก์ Facebook เอาไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะเข้าไปคลิกกันได้เลยนะคะเพราะว่าแอนจะปิดคอมเมนต์แล้วนะคะใน Facebook ในคลิปนี้นะแล้วก็จะเปิดให้พวกคุณได้ส่งคำถามนะคะตอบคำถามคอมเมนต์ได้ถึงวันที่ 13 ธันวาคมนะวันที่ 13 ธันวาคมและประกาศผลการคัดเลือกในวันที่ 16 ธันวาคมนะคะเดี๋ยวแอนจะไปตอบกลับนะคะวันที่ 16 เดี๋ยวแอนจะไปตอบกลับในคอมเมนต์นะคะว่าขอให้พวกคุณเนี่ยคนที่แอนตอบกลับเนี่ยช่วย inbox ที่อยู่ชื่อที่อยู่ในการจัดส่งมาให้แอนด้วยนะคะภายในวันที่ 16 ธันวาคมเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยแอนอยากจะขอเวลานิดนึงนะคะในขั้นตอนการที่รอพวกคุณแจ้งที่อยู่เนาะแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็ช่วงการจัดเตรียมพัสดุหีบห่อต่างๆแล้วก็ในช่วงของการจัดส่งนะคะเพราะว่าช่วงท้ายๆเดือนเนี่ย ในเดือนธันวาคมเนี่ยไปรษณีย์น่าจะทำงานหนักแล้วก็ส่งของขวัญกันเยอะนะคะและแอนขออนุญาตส่งทางไปรษณีย์ช่องทางเดียวเนาะเพราะว่ามันใกล้ที่ทำงานแอนมากที่สุดและแอนสะดวกที่สุดนะคะ ในการที่จะจัดส่งให้กับพวกคุณ เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นการส่งไปรษณีย์ให้นะคะ ทีนี้ อย่าลืมนะคะว่า ถ้ามีใครที่มาเรียกรับตังค์นะคะ บอกว่าเป็นแอนแล้วก็มาเรียกรับค่าใช้จ่ายใน 20 ท่านที่โชคดีที่แอนเลือกไว้เนี่ย ขอให้รู้ว่าไม่จริง ไม่ใช่แอนนะคะ กิจกรรมนี้ให้ฟรีแม้แต่ค่าส่งไม่คิดอยากให้จริงๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงแอนจะรออ่านคำตอบของพวกคุณนะคะ เจอกันอีกทีวันที่ 16 วันที่ประกาศผลนะ